ค่ะเป็นทาวน์เฮาส์เพิ่งเสร็จเลยค่ะเพิ่งจะ renovate เสร็จเลยนะคะกรุ่นๆจากเตาเลย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ทาวน์เฮาส์ที่ซอยพระยาสุเรน 45 นะคะเป็นโครงการ KC Cluster 6 ค่ะเป็นทาวน์เฮาส์เพิ่งเสร็จเลยค่ะเพิ่งจะ renovate เสร็จเลยนะคะกรุ่นๆจากเตาเลยค่ะเป็นทาวน์เฮาส์นะคะพื้นที่ 16 ตารางวานะคะมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะแล้วก็สามารถจอดรถได้ในบ้าน 1 คันนะคะแล้วก็ด้านหน้าอีก 1 คัน เดี๋ยวภายในที่ renovate เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะ ไปเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่าด้านในบ้านเป็นยังไงนี่ ด้านในนะคะเป็นบ้านทาด้วยสีขาวนะคะ ดูสะอาดดูสว่างโล่งแถมผ้าม่านให้นะคะผ้าม่านก็เปิดปิดใช้งานได้จริง อันนี้เป็นผ้าม่านกัน UV นะคะ อันนี้สีครีมทองสีสวยมาก โอเค แล้วก็อันนี้นะคะจะมีห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ อันนี้จะเป็นในโซนของห้องครัว ห้องครัวเนี่ยนะคะ จะเป็นออกสีเขียวมิ้นท์สีเขียวพาสเทลค่ะ คือสีจริงสวยเย็นสบายตา ครัวดูสว่าง ขึ้นมาจริงๆ อันนี้นะคะจะเป็นซิงค์ล้างจานแบบโมเดิร์นนะคะ อันนี้ตรงบริเวณนี้นะคะ สามารถที่จะใส่น้ำยาล้างจานได้ไม่ต้องใช้เป็นขวดอีกต่อไป ตะแกรงล้างผักนะคะ สีดำอันนี้นะคะเป็นเตาแก๊สแบบฝัง เป็นเตาแก๊สใหม่ เป็นหูดูดควันเหมือนเดิมค่ะ คอนเซปต์เรามีเตาแก๊สมีหูดูดควันให้นะคะ อันนี้สามารถปรับได้ถึง 3-5 ระดับนะคะ เป็นเคาน์เตอร์น้อยๆ ไว้จัดเตรียมอาหารก่อนเสิร์ฟนะคะ มีไฟ โอเค อันนี้นะคะเป็น bathroom ค่ะ เป็นห้องน้ำ เป็นห้องน้ำนะคะ renovate ใหม่นะคะ สุขภัณฑ์ใหม่ค่ะตรงเคาน์เตอร์ใหม่นะคะ กระจกใช้งานได้จริงค่ะ อันนี้ฝักบัวใหม่ทุกอย่างใหม่หมดนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูชั้น2กันนะคะ ว่าเป็นยังไง ไปค่ะ ขึ้นไปพร้อมกันเลย ตัวบ้านนะคะจะเน้นใช้เป็นสีขาวครีมค่ะ เพื่อให้บ้านดูสว่าง สะอาดโล่ง แล้วก็ที่สำคัญนะคะทำให้บ้านเย็น เป็น flower market จากอัมสเตอร์ดัมนะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะเป็น master bedroom ค่ะ เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึง นี่นะคะ ห้องนอนนี่นะคะ เป็นห้องนอนด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ สว่างเป็นสีออกสีตัวห้องนะคะ จะเป็นออกสีเขียวๆสีมิ้นท์เหมือนกันนะคะทำให้ห้องดูสว่างอยู่แล้วก็เย็น อันนี้เป็นหน้าต่างนะคะ หน้าต่างระเบียงสามารถเปิดใช้งานได้จริง เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้เป็น ห้องน้ำชั้นบน สุขภัณฑ์ใหม่นะคะ ปรับปรุงใหม่แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนกันค่ะเป็นชุดอ่างล้างมือนะคะอ่างล้างหน้าค่ะแล้วก็เป็นกระจกสามารถใช้งานได้จริง ห้องเรานะคะเป็นประตูใหม่มีกุญแจล็อกให้ทุกห้องนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงค่ะ มีม่านให้ด้วยนะคะม่านเป็นม่านกัน UV ได้ถึง 98% เลยนะคะ อันนี้ที่มองเห็นออกไปข้างนอกจะเป็นหมวกจีนระบายอากาศค่ะเวลาเราทำอาหารนะคะเปิดฮูดูดอากาศตรงนี้ควันก็จะไม่ ลอยอยู่ข้างในค่ะมันก็จะคือขึ้นมาออกไปตามอากาศนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ กว้างนะคะเป็นบ้านพื้นที่16ตารางวาที่ก็คือพื้นที่เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงก็คือห้องนอนเนี่ยกว้างสามารถจัดโซนได้เป็นห้องนอนแล้วก็เป็นห้องทำงานได้ในตัวนะคะสำหรับตัว Master Bedroom หรือห้องนอนด้านหน้าเดี๋ยวจะให้ดูอีกนี่ค่ะ ไฟวิบวับวิบวับสวยงาม สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับ ตัวบ้านเพิ่มเติมได้นะคะบ้านอีกครั้งนะคะพื้นที่16ตารางวาค่ะแล้วก็มี2ห้องนอน2ห้องน้ำเป็นบ้านรีโนเวทใหม่หมดเลยนะคะเพิ่งรีโนเวทเสร็จกรุ่นๆจากเตาเลยค่ะหากสนใจนัดชมบ้านนะคะสามารถสอบถามหรือโทรมาได้ที่เบอร์ 087-559-1807 นะคะเพื่อทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วน location เนี่ยค่ะถ้าหากว่าอยากจะมาดูนะคะก็คือสามารถ search ได้เลยเป็นซอยพระยาสุเรน 45 นะคะหมู่บ้าน KC Cluster 6 ค่ะยังไงฝากบ้านน่ารักน่ารักสีโทน warm ๆของเราไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย